นี่คือคนเก่งของผมนะครับ ที่ปั่นไปกับผม ดูแลกันไป แรงมากๆ สาวน้อยวัย 70 ขวบเพาะ แข็งแรงมากๆนะครับ เรื่องของการออกกำลังกายสำคัญ เพื่อให้ร่างกายกล้ามเนื้อกระชับเลือดลมไหลเวียนดี ออกกำลังกายคือยาวิเศษโดยแท้ ปั่นจักรยานช่วยได้ งานวิจัยบอกว่าการปั่นจักรยานทำให้ เรียกว่าชะลอความชราได้เลยนะครับ อย่างสาวน้อยคนนี้เธอ 70 กว่าๆแล้วนะครับ ปั่นจักรยานนี่ฉลุยเลย ผมต้องหมกเลย นี่คือที่พึ่งของผมนี่แน่นอนแน่นอนอ่ะเชื่อมต่อเนินสองนะด้านหน้าวัดสันติพักษ์อ่ะใกล้แล้วใกล้แล้วไปถึงร้าน Bikenet แล้วนะครับอีกไม่ไกลแล้วไปไปดูแลกันด้วยจิตอาสา